ทีมฟุตบอลทุกทีมอยากเสริมแกร่งอยู่แล้ว แล้วคนทุกคนก็อยากได้นักเตะที่ใช่กับระบบ แต่พอเปิดตลาดเข้าจริงคำถามมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเก่ง แต่อยู่ที่ใครจ่ายไหว และทำยังไงถึงจะคุ้ม ยุคนี้นักเตะระดับดีขึ้นไปราคาก็เริ่มที่ประมาณ 60-70 ล้าน และตัวจริงจากทีมกลางตารางยังแตะ 40 ล้านเลย หรือว่าจะเป็นดาวรุ่งที่ยังไม่ติดทีมชาติ ราคาก็ทะลุ 30 ล้านเฉย เงินเฟ้อในตลาดนักเตะมันก็เลยไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ทีมที่อยู่รอดในตลาดแบบนี้มีไม่กี่ทีม แมนซิตี้แก้ด้วยงบไม่จำกัด หรือจะเป็นเชลซีลุยแบบปูพรมเอาคนไว้ก่อน แมนยูไนเต็ดยิงหวังโดน ถ้าโดนก็ปัง ถ้าไม่โดนก็จ่อย แต่ลิเวอร์พูลไม่เล่นเกมนั้น เพราะรู้ตัวดีว่าไม่ใช่ทีมที่มีเงินเทในกระเป๋า ไม่มีรัฐสนับสนุน ไม่มีทุนเจ้าสัว และผิดพลาดบ่อยไม่ได้ จะซื้อต้องคุ้ม จะจ่ายก็ต้องมั่นใจ และจะวัดคุ้มได้ พวกเขาต้องเห็นบางอย่างในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นจริงอยู่ลิเวอร์พูลอยู่ในสถานะทีมที่ใครๆก็อยากมา พวกเขาลุ้นแชมป์ทุกปี เล่น UCL สม่ำเสมอ มีชื่อเสียงในเชิงวัฒนธรรมและความมั่นคงของสโมสร แต่ไม่ใช่ข้อได้เปรียบขาดลอยขนาดที่จะซื้อถูกได้ทุกคน เพราะนักเตะระดับเดียวกันหลายคนย้ายไปที่ซิตี้ในราคาสูงกว่าที่ลิเวอร์พูลจ่าย หรือย้ายไปในทีมกลางตาราง แล้วก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้คุ้มค่าตัว ความต่างมันอยู่ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เคยซื้อถูกที่สุด แต่เขาซื้อแล้วใช้ได้เลยมากกว่าใครเราลองไปย้อนดูดีลใน 5-6 ปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเคยจ่ายประมาณ 42 ล้านยูโรเพื่อซาร่าตอนที่โรม่าปล่อยเพราะไม่ได้ถูกใช้งานเต็มศักยภาพ หรือแอนดรูโรเบอร์สันประมาณ 9 ล้านจากทีมตกชั้น หรือจะเป็นแม็ค อัลลิสเตอร์แชมป์โลกประมาณ 35 ล้าน เพราะพวกเขารู้ว่าในสัญญาเนี่ยมันมีเงื่อนไขซ่อนไว้ และตอนนี้ชื่อของเจเรมี่ฟริมปงก็ย้ายเข้าแอนฟิลด์เป็นที่เรียบร้อย เจเรมี่ฟริมปงมีค่าฉีกสัญญาในตลาด 2025 นี้อยู่ที่ 35 ล้านยูโร ในขณะที่ Value Market โดยรวมประเมินไว้ที่ 55 ล้านยูโร และซึ่งหมายความว่าถ้าลิเวอร์พูลจบดีลนี้ได้ พวกเขาจะได้แบ็คขวาที่ฟอร์มดีสถิติสูง และเข้ากับระบบทันที ในราคาที่ต่ำกว่าราคากลางของตลาดราว 20 ล้านยูโรดีลแบบนี้ไม่ใช่แค่ถูก แต่มันคือถูกจังหวะ แล้วถ้าจะพูดถึงทีมที่ไม่เคยใช้เงินเยอะที่สุด แต่ได้ของคุ้มที่สุดลิเวอร์พูลคือเคสตัวอย่างที่ทีมอื่นเนี่ยควรจะศึกษา ไม่ใช่เพราะเขารวยกว่า แต่พวกเขารู้ก่อนและกล้าลงมือในจังหวะที่คนอื่นลังเล และลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมแรกที่อยากได้ตัวคุ้ม แต่พวกเขาเป็นทีมที่วางระบบเพื่อให้ได้ตัวคุ้มอย่างจริงจัง หลายทีมมีแมวมอง แต่ลิเวอร์พูลมีแมวมอง นักวิเคราะห์ข้อมูล นักเจรจาสัญญา และทั้งหมดทำงานด้วยกระบวนการที่ซ้อนกันชัดเจน ไม่ใช่ใครเดินผ่านแล้วบอกว่าคนนี้แม่งเล่นดีว่ะแล้วรีบซื้อทันทีนะ พวกเขาไม่ได้แค่วิเคราะห์ว่าคนไหนเก่ง แต่เจาะลึกไปมากกว่านั้น ราคานี้มันเหมาะไหม เข้ากับระบบเรายังไง และอีก 6 เดือนเราจะดึงอะไรจากเขาเพิ่มได้บ้าง แม้ทีมจะเปลี่ยนบุคลากรหลายครั้ง แต่แนวคิดเนี้ยมันก็ยังอยู่ และทำให้ลิเวอร์พูลไม่ได้ถามว่านักเตะคนนี้เก่งไหม แต่ถามว่าราคาเนี้ยเราควรเล่นได้ระดับไหน แล้วถ้าเข้ากับระบบของเรา มันจะดึงอะไรในตัวเขาออกมาเพิ่มอีกได้บ้าง และนี่คือจุดต่างที่ชัดมากระหว่างทีมวางแผนกับทีมที่ดวงดี หรืออย่างกรณีของฟริมปงลิเวอร์พูลไม่ได้แค่รู้ว่ามีค่าฉีกสัญญา แต่รู้ว่าเงื่อนไขจะเปิดใช้งานได้เมื่อไหร่ และสามารถประเมินได้ล่วงหน้าว่า ถ้าเขาย้ายตอนนี้จะเข้ากับระบบ pressing ฝั่งขวาของทีมแค่ไหน หรือจะเป็นตัวแทนของเทรนต์ในระยะยาวได้ไหม และนี่ไม่ใช่การเจอของดีราคาถูก แต่มันคือการวางแผนล่วงหน้าแบบรายชื่อรายบทบาท ไม่ใช่รอให้เกิดรูแล้วค่อยหาคนมาอุด หลายคนเคยได้ยินคำว่าค่าฉีกสัญญาหรือ release clause แต่มันไม่ใช่คำที่ใช้ได้เสมอไปในอังกฤษ ในบางกรณีนักเตะกับสโมสรอาจจะตกลงเงื่อนไขบางอย่างไว้ในสัญญา เพื่อให้การย้ายทีมเกิดง่ายขึ้น ถ้ามีข้อเสนอที่เหมาะสมและนักเตะต้องการไปจริงๆ พูดง่ายๆก็คือถ้ามีทีมไหนยอมจ่ายที่ตกลงไว้สโมสรจะไม่มีสิทธิ์ขวาง ไม่มีสิทธิ์โกงเพิ่ม และที่สำคัญเงื่อนไขนี้ห้ามเปิดเผยต่อสาธารณะ และในดีลของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นี่คือ textbook case ของการรู้ก่อนและเตรียมตัวทันทีอลิสเตอร์เพิ่งคว้าแชมป์โลกกับอาร์เจนตินาในปลายปี 2022 และต่อสัญญากับไบรตันในต้นปี 2023 หลายคนคิดว่าถ้าย้ายค่าตัวต้องไม่ต่ำกว่า 50-60 ล้าน แต่ลิเวอร์พูลรู้ดีว่าในสัญญามีเงื่อนไขพิเศษที่ทำให้การย้ายเกิดขึ้นได้ในราคาเพียงแค่ 35 ล้านปอนด์ โดยที่ไบรตันไม่มีสิทธิ์ต่อรอง และมีข้อระบุว่าจะเปิดเงื่อนไขนี้ได้ก็ต่อเมื่อนักเตะเลือกใช้ด้วยตัวเองเท่านั้น และนั่นแปลว่าแม้จะมีทีมอื่นสนใจแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยคือทีมที่รู้ก่อนและเดินเรื่องในทันที เพราะพวกเขามีทีมงานเฉพาะที่ตามข้อมูลฝั่งเอเย่นต์และฝั่งโครงสร้างสัญญาอย่างจริงจัง ไม่ได้รอฟังข่าว แต่อ่านจากพฤติกรรมของสโมสรและนักเตะมาโดยตลอด พอรู้ว่าดีลเนี้ยจบได้เร็วลิเวอร์พูลก็เตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว และเมื่อแม็กอลิสเตอร์ตัดสินใจว่าเขาอยากย้าย ทุกอย่างก็เดินหน้าแบบไม่ต้องประมูลไม่ต้องปัดราคา เรามาคิดภาพดูนะแชมป์โลก ฟอร์มก็พร้อมใช้งานได้ทันทีในพรีเมียร์ลีก อายุ 24 ปี แล้วก็เป็นตัวหลักของไบรตัน ย้ายมาลิเวอร์พูลในราคาที่ต่ำกว่าดาวรุ่งบางคน ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น เมสันเมาท์ย้ายไปแมนยู 55 ล้าน เมดิสันย้ายไปสเปอร์ 45 ล้าน แล้วก็ดีแคลนไรซ์ย้ายไปอาร์เซนอล 105 ล้าน ทั้ง 3 คนไม่ใช่นักเตะที่แย่ แต่ถ้าดูจากมูลค่าต่อผลงานทันที แม็ค อัลลิสเตอร์คือดีลที่คุ้มและชัดเจนที่สุด เพราะลิเวอร์พูลไม่ได้แค่ดูฟอร์มดีใหม่ แต่รู้ว่าโครงสร้างสัญญามันเปิดช่อง และที่สำคัญนักเตะก็อยากมาเอง และในยุคที่ข่าวซื้อขายนักเตะระเบิดทุก 5 นาที หลายทีมจะเลือกเข้าก่อนเพื่อไม่ให้พลาดเป้าหมาย แต่ลิเวอร์พูลไม่ทำแบบนั้น พวกเขาไม่กระโจนเข้าไปในดีลที่มี 4-5 ทีมรุมแย่ง ไม่เคยชิงเปิดประมูลแข่งกับซิตี้ เชลซี หรือว่าจะเป็นเปแอสเช เพราะรู้ว่าสงครามแบบนั้น ทีมที่มีเงินมากกว่าส่วนมากจะเป็นคนชนะ แล้วลิเวอร์พูลทำไง พวกเขาก็รอจังหวะ ไม่ได้รอแบบเฉยๆนะ แต่รออย่างคนที่ทำการบ้านไว้ก่อนแล้ว เราลองย้อนไปในปี 2017 เจอร์เก้นคล็อปป์อยากได้จูเลียนแบรนด์ตัวรุกจากเลเวอร์คูเซนเพราะรู้จักดีจากเยอรมัน แต่ทีมวิเคราะห์ของสโมสรบอกว่าโมซาลาห์คือคำตอบ ไม่ใช่เพราะซาลาห์ยิงเยอะกว่า ไม่ใช่เพราะว่าค่าตัวถูกกว่า แต่เพราะข้อมูลบอกว่าในระบบของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะระเบิดฟอร์มได้จริง ตอนนั้นหลายทีมมองว่าซาลาห์เนี่ยล้มเหลวกับเชลซี แต่ทีมวิจัยของลิเวอร์พูลไม่ได้หยุดแค่ตรงนั้น เพราะเขาถามต่อว่าทำไมถึงล้มคำตอบคือซาร่าเนี่ยเขาไม่ได้แย่ แต่ไม่มีพื้นที่ให้ลง เพราะตอนนั้นน่ะเขาต้องนั่งสำรองของเอเดนอาซา และระบบของมูรินโญ่ตอนนั้นก็ไม่ใช่แนวที่เด็กวัย 21 อย่างเขาจะเล่นได้เลย และลิเวอร์พูลก็มองฟอร์มในโรม่าแล้วก็มอง trajectory ของอายุ ใช้โมเดลดูว่าคนแบบนี้ถ้าฟิตตลอดอ่ะจะพัฒนาได้ถึงแค่ไหน แล้วก็พบว่าไม่มีใครอายุไม่ถึง 24 ที่ดีพอจะเล่นได้ระดับแชมเปี้ยนลีก แต่ยังมีเพดานให้ไปได้อีกเท่าตัว และที่สำคัญค่าตัวถูก เพราะโรม่ากำลังมีปัญหาเรื่องการเงิน และข้อมูลก็เลยทำหน้าที่ของมันล้างอคติ แล้วเสนอข้อเท็จจริงที่บอกว่า ถ้าไม่ซื้อวันนี้อีกหน่อยจะซื้อไม่ได้แล้วนะคล็อปป์เชื่อ แล้วก็ยอมเปลี่ยนจากจูเลียนบรันต์ทั้งที่ตอนนั้นน่ะบรันต์ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดของเยอรมัน ในห้องประชุมไม่มีกราฟ ไม่มีโมเดลให้โค้ชดู มีแค่คลิปบวกกับเสียงพากย์ของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดที่อธิบายว่านี่คือนักเตะคนนี้เขาเล่นยังไง เขาทำอะไรให้ลิเวอร์พูลได้บ้าง ข้อมูลไม่ได้อยู่ในมือของคล็อปป์แต่อยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจตั้งแต่แรก และมันก็ทำให้ลิเวอร์พูลพลาดดีลแบบมั่วๆน้อยมาก และซาร่าก็ไม่ใช่แค่เคสเดียว ฟานไดก็เหมือนกัน ทุกอย่างดูจะขัดกับสูตรเดิมที่ FSG เคยวางไว้ เช่น ห้ามซื้อคนอายุเกิน 24 ต้องมี resale value แต่พอดูในระบบลิเวอร์พูลตอนนั้นน่ะทีมมีเกมรุกระดับโลกแล้ว ฟานไดคือชิ้นส่วนที่หายไป และไม่มีใครอายุน้อยกว่าที่เก่งพอจะอุดรูตรงนี้ สุดท้ายพวกเขาก็ยอมจ่ายแพงที่สุดในโลกเพื่อเซ็นฟานไดและยอมจ่ายมันอีกครั้งเพื่อพ่อหมีอลิซองแลกกับความเสถียรที่ระบบต้องการ นี่คือหลายสิ่งที่หลายทีมยังไม่กล้าทำไม่ใช่แค่เชื่อกราฟ ไม่ใช่แค่เชื่อสายตา แต่คือการทำให้สองฝั่งเชื่อในกันและกัน เพื่อซื้อของที่ไม่ใช่แค่เก่ง แต่เก่งในระบบนี้เท่านั้นและนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลไม่ได้ซื้อเก่ง แต่ซื้อแล้วใช้ได้เลย มากกว่าทุกทีมในลีกช่วงหลายปีที่ผ่านมาลองดูดีลของแอนดรูโรเบอร์สันตอนนั้นนะฮัลซิตี้ตกชั้น ไม่มีใครสนใจแบ็กซ้ายจากทีมที่เสียประตูเกือบมากที่สุดในลีกแต่ลิเวอร์พูลรู้ว่าในระบบต้องการแบ็กที่เติมสูง แล้วก็โรเบอร์สันไปได้ไกลกว่าที่คนอื่นคิด ดีลจบแค่ประมาณ 9 ล้านปอนด์ไม่รวมโบนัส ไม่มีใครแย่ง เพราะไม่มีใครสนใจ หรือจะเป็นดิโอโก้โชต้าตอนอยู่กับวูฟเป็นเพียงตัวเลือกอันดับ 2 รองจากราอูลคิมิเนสแต่ลิเวอร์พูลรู้ว่าเขาเป็นนักเตะที่ press เก่ง ยืนได้ทั้ง 3 ตำแหน่งในแนวรุก และหาจังหวะจบคมกว่าสถิติบอกไว้ ดีลนั้นไม่มีทีมอื่นแทรก เพราะไม่มีใครมองว่าโชต้าเหมาะกับทีมระดับลุ้นแชมป์แต่ลิเวอร์พูลไม่เคยมองว่าคนนี้เก่งพอกับเราไหม พวกเขาถามว่าระบบของเราทำให้เขาเก่งขึ้นแค่ไหน หรืออีกเคสคือหลุยส์ดีอาร์สดีลที่สเปอร์เจรจาก่อน แต่ก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอจริงลิเวอร์พูลเห็นสัญญาณจากฝั่งปอร์โตว่าเปิดช่องเจรจา และที่สำคัญดีอาร์สอยากไปแอนฟิลด์มากกว่า ทีมงานวิเคราะห์เคยดูเขามาก่อนแล้ว พอจังหวะมาถึงก็ลงมือทันที ยื่นข้อเสนอตรงจุดกว่า และเร็วกว่า และจบดีลที่ 37.5 ล้าน บวกโบนัสอีก 12.5 ล้าน ก่อนสเปอร์จะทันขยับ มันไม่ใช่ดีลที่ลิเวอร์พูลเจรจาก่อน แต่มันคือดีลที่เขาพร้อมกว่าเมื่อตลาดเปิด ในหลายทีมอ่ะฝ่ายแมวมองกับฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลอ่ะมีข้อมูลคนละชุด คนหนึ่งใช้ประสบการณ์ อีกคนหนึ่งใช้โมเดล พอความเห็นไม่ตรงกันดีลก็ชะงัก หรือแย่กว่านั้น ตัดสินใจแบบประนีประนอม จนได้ของไม่ตรงโจทย์ แต่ลิเวอร์พูลไม่ทำแบบนั้น พวกเขาไม่เคยเอาแมวมองไปกดกราฟ หรือเอานักวิเคราะห์ให้ตัดสินใจจากไฮไลท์ แต่ตั้งระบบให้สองฝั่งนี้เห็นพ้องต้องกันและตัดสินใจด้วยกัน โดยขั้นแรกทีมวิเคราะห์จะค้นหานักเตะจากฐานข้อมูลระดับแสนรายชื่อ แล้วใช้โมเดลเฉพาะของลิเวอร์พูลคัดกรอง ดูว่าใครมีพฤติกรรมในสนาม ที่ระบบของทีมจะดึงศักยภาพออกมาได้ ไม่ใช่แค่ยิงเยอะหรือผ่านบอลแม่น แต่เป็นจุดเล็กๆที่เชื่อมเข้ากับวิธีเล่นของทีม เช่นยืนในพื้นที่ half space ได้แม่นโดยที่ไม่ต้องสั่ง หรือว่ารู้ว่าเมื่อไหร่ควร press หรือถอย หรือชอบจ่ายบอลทะลุแนวในจังหวะที่ทีมกำลังโต้กลับได้ จากนั้นแมวมองจะไปดูของจริง ดูท่าทางในสนาม ดูความแข็งแกร่งจริงของร่างกาย ดูการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็ดูว่ามีวินัยซ้อมไหม แล้วก็ดูภาษากายว่ารับแรงกดดันได้หรือเปล่า แล้วสุดท้ายทั้งสองจะต้องเห็นตรงกัน ถ้ากราฟบอกผ่าน แต่ตาไม่ไว้ใจดีลจะถูกพัก แต่ถ้าตาบอกชอบ แต่กราฟบอกไม่เสถียรก็จะถูกเบรกไว้ก่อน แล้วถ้าตรงกันทั้งสองฝั่งดีลเนี้ยจะถูกส่งต่อให้ทีมเจรจาเขาดำเนินการทันที นี่ไม่ใช่การเชื่อในสัญชาตญาณ แต่มันคือการป้องกันความผิดพลาดก่อนจ่ายเงินจริง แล้วถ้าคุณสงสัยว่าระบบนี้มัน work ไหม ลองนับดีลที่ลิเวอร์พูลพลาดแบบชัดเจนในรอบ 5 ปี มันแทบไม่มีนะ อย่างมากก็แค่ไม่ปังเท่าที่หวัง แต่ก็ไม่เคยเสียเงินก้อนใหญ่ไปกับนักเตะที่เล่นไม่ได้เลย และในยุคที่ฟุตบอลยังไม่ได้ใช้ข้อมูลอย่างจริงจังลิเวอร์พูลคือหนึ่งในสโมสรแรก ๆ ของพรีเมียร์ลีกที่เริ่มต้นวางระบบ Data Science แบบเป็นเรื่องราว และคนหนึ่งที่มีบทบาทสูงสุดช่วงนั้นก็คือ ดรเอียนเกรแฮมนักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ที่ไม่ได้ดูบอลจากไฮไลท์แต่ดูจากพฤติกรรมซ้ำๆที่ตัวเลขในเกมจับได้ แม้สายตาคนดูจะมองไม่เห็น แม้เขาจะลาออกจากสโมสรไปตั้งแต่ปลายปี 2022 แต่แนวคิดที่วางไว้ก็ยังไม่หายไปไหน เพราะถูกสานต่อโดยวิลเลียมสเปียร์แมนนักวิทยาศาสตร์จากเซิร์นที่เขาเข้าใจกลไกความน่าจะเป็นในสนามลึกไม่แพ้ใคร และหลายคนยังเข้าใจว่า Data เนี่ยมีไว้แค่ซื้อขายนักเตะ แต่ในความเป็นจริงลิเวอร์พูลใช้ข้อมูลในครอบจักรวาล ช่วงพีคของปี 2019 ถึง 2020 พวกเขาไม่ได้แค่ยิงเยอะหรือวิ่งเร็ว แต่เป็นทีมที่เสียนักเตะน้อยที่สุดจากอาการบาดเจ็บด้วยซ้ำ เบื้องหลังก็คือโซน7ระบบ AI ที่คอยประเมินความเสี่ยงบาดเจ็บล่วงหน้า วิเคราะห์จากการวิ่ง โหลดซ้อม การเคลื่อนไหว แม้แต่จังหวะการหายใจ แล้วก็แจ้งเตือนว่าใครควรพัก ลดน้ำหนัก หรือปรับซ้อมเฉพาะกิจ เทคโนโลยีนี้ไม่ได้ใช้แค่กับทีมชุดใหญ่ ยังขยายไปถึงทีมU23 และทีมหญิงของลิเวอร์พูลด้วย หรือกับลูกนิ่งลิเวอร์พูลเคยก้าวล้ำไปอีกขั้น โดยร่วมมือกับ Neuro 11 บริษัทที่เชื่อมสัญญาณสมอง เพื่อช่วยให้นักเตะควบคุมจังหวะและตัดสินใจแม่นในช่วงที่ความกดดันสูง ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการยิงฟรีคิก เตะมุม หรือจุดโทษ ถึงแม้ความร่วมมือนี้จะจบลงในปี 2023 หลังจากการเปลี่ยนโค้ชแต่มันคือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลไม่เคยมองข้ามข้อมูลบนสนาม แต่ขุดไปถึงระดับสมอง และเมื่อระบบนี้มัน work ทีมอื่นก็เริ่มทำตามแมนซิตี้แต่งตั้งนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์เข้ามาในทีมวิเคราะห์แมนยูตั้งผู้อำนวยการฝ่าย Data เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร แล้วทุกทีมก็เริ่มเข้าใจว่าฟุตบอลวันนี้ไม่ใช่เกมของเงิน แต่มันคือเกมของการรู้ก่อนวิเคราะห์แม่นตัดสินใจเร็วลิเวอร์พูลไม่ได้ซื้อแม่นทุกครั้ง แต่พวกเขาพลาดน้อย และพลาดแบบไม่เสียหายหนัก เพราะก่อนจะเสียเงิน พวกเขามีชั้นกรองหลายชั้น Data บอกว่าน่าสน แมวมองยืนยันว่ามีของ โค้ชดูวิธีเล่นว่าใช้จริงได้ไหม ทีมเจรจาเขาประเมินว่าราคาเหมาะไหม และสุดท้ายตัดสินใจร่วมกัน ซึ่งมันไม่ใช่ใครคนหนึ่ง ระบบแบบนี้ไม่ได้กันพลาด 100%นะ แต่มันช่วยให้ไม่มีใครในทีมต้องโทษกันภายหลังว่า เฮ้ย นี่ไม่ใช่นักเตะที่กูอยากได้นะ หรือซื้อมาแล้ว แล้วไม่มีแผนจะใช้เขาเลย ที่สำคัญคือระบบนี้ไม่ได้มีไว้เฉพาะทีมลุ้นแชมป์ไม่ต้องรอให้เข้ารอบ UCL ไม่ต้องมีงบ 300 ล้าน แค่วางระบบคิดก่อนซื้อนักเตะก็ช่วยลดโอกาสโดนโกงได้เยอะแล้ว ซึ่งพูดให้เป็นธรรมทีมใหญ่กับทุกทีมก็จะมีระบบกองนี้ทั้งนั้น มีทั้งระบบแมวมองทีมวิเคราะห์คนเจรจา ไม่ว่าจะเป็นแมนยูเชลซีอาร์เซนอลหรือแม้กระทั่งสเปอร์ ทุกทีมมีโต๊ะประชุมก่อนซื้อใครเหมือนกันหมด แต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลทำต่างออกไป ทุกส่วนต้องเห็นตรงกัน ก่อนดีลจะถูกส่งต่อเป็นขั้นตอน และถ้าไม่เห็นตรง พวกเขาจะพักดีลนี้ทันที หลายทีมกองเหมือนกัน แต่เวลาเจอคนที่ผู้จัดการอยากได้จริงๆกราฟไม่ผ่านก็ปล่อยผ่าน แมวมองไม่มั่นใจก็เงียบไว้ หรือบางทีเจรจาเสร็จแล้วทุกคนเพิ่งมาเห็นว่าเอ้าซื้อทำไมวะยังไม่เข้าแผนเลย และนี่แหละคือความแตกต่าง ลิเวอร์พูลไม่เคยปล่อยใครให้ตัดสินข้ามขั้น และพอซื้อแล้วทุกคนในทีมรู้ว่าเอาเขามาทำอะไร และจะใช้ยังไง ไม่ใช่ซื้อมาเพราะเก่ง แล้วค่อยหาทางยัดให้เล่น แต่คือซื้อมาเพราะรู้ว่าเกมไหนเขาจะได้ลง เขาเหมาะกับรูปแบบไหน และเขาจะเป็นคำตอบของปัญหาอะไรในทีม แบบไม่ต้องรอครึ่งฤดูกาลแล้วค่อยหาคำตอบ และที่สำคัญลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมที่นักเตะขายเสื้อได้ก็ซื้อไว้ก่อน และในบางเคสลิเวอร์พูลยังซ้อมระบบล่วงหน้าให้ทีมคุ้นกับสไตล์ของนักเตะก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายเข้ามาอีก เหมือนรู้ด้วยซ้ำว่านี่ไม่ใช่การเสริมของทีม แต่นี่คือการประกอบชิ้นส่วนสุดท้ายเข้าไปในระบบที่ออกแบบไว้แล้ว หลายทีมอ่ะชอบโดนโกงค่าตัวโดยเฉพาะแมนยู ซึ่งพวกเขาอ่ะก็ควรจะเริ่มมองเรื่องนี้ได้แล้ว ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีเงินนะ แต่เพราะคุณจ่ายมันแบบไม่รู้ว่าควรจะได้อะไรกลับมาจริง ๆ ถ้ายังไม่อยากเปลี่ยนก็ไม่เป็นไร รอ ad Facebook เด้งมาในปีหน้า จัดสอนโดยโค้ชออนไลน์ ระบุหัวไว้ว่าคอร์สออนไลน์แนะนำโครงสร้างซื้อขายแบบลิเวอร์พูลสอนโดยทีมงานเก่าที่แยกวง เรียนวันอาทิตย์ มีใบ cer มี present มีสไลด์พร้อมแถมโปรแกรม Excel ให้นับ XG แบบบ้านๆ คุณจะเรียนจากประสบการณ์ทีมที่เคยคว้า UCL แบบใช้เงินได้คุ้มที่สุด หรือจะรอเห็น ad แล้วค่อยกดสนใจเรียนค่ะ ก็ไม่ว่ากัน เอาจริงๆนะ ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ย มันไม่ใช่ความลับอะไรเลย มันคือพื้นฐานของการซื้อนักเตะในโลกยุคใหม่ ทุกทีมรู้ ทุกทีมมีทีมวิเคราะห์ ทุกทีมมีแมวมอง แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมบางทีมเนี่ยยังซื้อได้เละเทะอยู่ทุกปีดีลนักเตะดูแล้วเหมือนไม่รู้จะซื้อมาทำไม แล้วผมก็ไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยแค่โชคดีนะ เพราะทุกอย่างของเขาวางแผนไว้แล้วลิเวอร์พูลมีทีม Data หลังบ้านที่เก่งมากๆ และไม่ว่าจะได้คนที่ต้องการหรือไม่ พวกเขาก็จะมีแผนสำรองเสมอ และนี่แหละคือความเก่งเรื่องตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลและนี่ก็คือ TwentyTwo Diary ช่องที่ไม่ได้เล่าแค่เรื่องฟุตบอล แต่เชื่อว่าฟุตบอลเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ ไปแล้วครับ สวัสดี